สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผม RetryGod กันอีกแล้วนั่นเอง แล้วก็วันนี้ก็อยู่กับศิษย์อาจารย์โต้งนะครับ ใช่ไหม <laughs> วันนี้เรามากันสองคนนะครับผมมาเรามาแบบดูโอกันบ้าง วันนี้เราอยู่กันใน map อะไรวะ ไม่ได้อ่านชื่อ map Warehouse นั่นเองนะครับ เดี๋ยวเรายังไม่ได้เข้าไปดูเลย เดี๋ยวเรามาเข้าไปดูกันดีกว่า มันจะเป็นยังไง ไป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 สองคนเนี่ย เริ่มเลย คืนที่หนึ่ง คือเราต้องมาจำลองการเป็น เหมือนเป็นยามนะครับ อยู่หน้าประตู Check the radio โอเค
Welcome to your first night in the warehouse.
ภาพสวยดี นะเนี่ย
Your job is very simple and can be boring sometimes.
เฮ้ย เฮ้ย ไก่โต้ง ไก่โต้งใส่เสื้อ
ชอบตลอด
I advise you to keep the door to the outside closed.
<laughs> ไก่โต้งใส่เสื้อ
Just some animals out there.
โคตรเกรียนอ่ะ
Don't worry.
มันใส่เสื้อกับด้านไก่โต้งอ่ะ <laughs>
Other than that, you might not even have much work.
เฮ้ยมีกล้อง ด้วย
เฮ้ย ใช่เหรอ
There's not many cars passing by this place.
เฮ้ยอ๋อ มีเช็คข้างนอก โอ้ย เราต้องได้ใช้ กล้องแน่นอน
Anyways, good luck.
Anyway good luck โชคดี ยังไม่มีอะไรตอนนี้ เฮ้ย เดี๋ยว เฟสมันเหมือน Five Nights at Freddy's เลยว่ะ มีประตูแบบนี้ด้วยครับ
มันบอกว่าเช็คกล้อง
เฮ้ย เอามา เขาให้เช็คกล้อง โอเค
ไม่เห็นมีอะไรเลย
ว่ามีแจ้งเตือนระวังกวางด้วย เฮ้ย อะไร เกิดอะไรขึ้น
อะไรใครเป็นเกย์
คุยกับ car driver ข้างนอกเหรอ อ๋อ นั่นไง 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 ครับคุย driver give me box now อ๋อ นี่ไง นี่ เอาไปเอาโอเค เราต้องทำงานเป็นคนส่งของ คนส่งของให้คนส่งของอีกทีหนึ่ง <laughs>
เฟี้ยวอ่ะขับรถล้อไม่ขยับ
<laughs> เอาละมันเป็นแค่เกมไม่คิวอย่าคิดมากเลย <laughs> โคตรเกรียนอ่ะ เดี๋ยวเราไปดูข้างนอก
ไม่ใครขับรถมาเยอะ
อ๋อ ไปคุยกับรถอีกแล้ว โอเค โอเค เราต้องทำงานแบบ เราต้องตั้งใจทำงานหน่อย แล้วเราก็ต้องไปเอากล่องใช่ไหม Hello can I have my box ทำไมพูดมากจังวะคนนี้ โอ้ยไกล เดี๋ยวพี่เปียวเอง ตึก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  โอเค เรียบร้อย แล้วก็เอาไปให้ คนขับรถอีกทีนึง ลดเสียงก่อน อุ้ยรถโคตรเฟี้ยวเลย แป้ง อุ้ยอ้าว โอเคกลับไปกลับไปกลับไป
หรอก
ปิดประตูด้วยเพื่อความปลอดภัยมันคงไม่มีพลังงานหมดใช่ไหม แต่มันจะมีมั้ง
โอ้ย
คุยกับรถอีกแล้วเหรอ <laughs> ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรเป็นงานมันเป็นงาน อีกไม่นานมันก็น่าจะหมดแล้วมั้ง อ้าวคุยยังอ่ะ
แล้ว
อ๋อหยิบก่อนหยิบก่อนโอเค <coughs> โอ้ยเสื้อเห็นแล้วขัดใจมากเลย ทำไงต่อ ตอนนี้จะปล่อยว่างไหม เฮ้ย ปิดประตูเลยงี้
โอ้ยอะไร
เฮ้ยปิดประตูปิดประตูปิดประตู <laughs> ไฟดับไฟดับอ้าว ทำไมยังมีรถมาอีกวะ
หลอก
รถมันดูเก่าๆเนี่ย
ไม่
โอเคเดี๋ยวพี่ไปเอาเอง ปึ๊บ ไม่ต้องมีอะไรระหว่างแบบกำลังมาขัดระหว่างเราทำงาน thank you ไปกลับกลับกลับ เอ้าปิดประตูใส่หน้าโอ้โหมาเป็นเพลงเลย <coughs> เอ้าอะไรวะเนี่ย <laughs> คืนที่สอง
คอย ไหนของ
ยังไม่มีอะไร เฮ้ยเดี๋ยวนะพี่เห็นหน้าไก่พี่เห็นหน้าคิวแล้ว หูแล้วโคตรหลอนน่ะ
There has been some feedback saying that you're a bit slow.
หน้าคิวอย่าง หลอนน่ะ
I'm sure you can improve that.
เรดิโอ เช็คกล้องเช็คกล้อง
เฮ้ยกล้องอีกแล้ว
มีอะไรบอกด้วย
เฮ้ยดูเฮ้ยเฮ้ยดูกล้องไม่ได้เฮ้ย
อ้าว Take the ladder อ๋อนี่ไป เอาบันได เราไปเอาบันได มันจะมีเรื่องอะไรบางอย่างเกิดขึ้นครับอ่านไม่ทัน อึ๊บ เราไปไหนต่อ ไปไหนต่อ
อ๋อ มาวางบันได
อ๋อ
ไปฉายโคตรได้จริง ไม่มีไฟ
แล้วขึ้นไปใช่ไหม ขึ้นไปซ่อมกล้องโอเค
<laughs>
อะไรอ่ะ
ที่พี่ดันผมลงไปอ่ะ
เอ้า <laughs> โอเค เรียบร้อยกล้องกลับมาเขียวอีกครั้งครับกล้องวงจรปิด <coughs> แล้วไงต่อ
อะไรมีสองกล้องหรือเปล่า
โอ้ยเผลอกดวางสาย
มีสองกล้องหรือเปล่า
มันมี น่าจะมีกล้องอีก ไปดู กล้องตรงนี้กล้องตรงนี้ป่ะ นี่ไงมีกล้องตรงนี้ด้วยคิวเราต้องเอาบันไดต่อกันไปเรื่อยๆใช่ไหมเนี่ย
ไหน
เหมือนเราต้องซ่อมทุกกล้องเลยนะดูทรงอะ พี่ต้องไปเอาบันไดอีกใช่ไหม
มันก็ต้องไปหยิบ ต้องหาบันได
ใช่ ถูกแล้วถูกแล้ว มีกล้องอยู่นู้นโอเค มันกดข้ามไปเลยได้ไหมเนี่ย เอ้ากดวิ่งได้ด้วยเหรอเพิ่งเห็น โอ้ย โอเค ให้คิวเป็น หน่วยซ่อมครับเขาจบซ่อมมานะครับ
กับวิศวะ
แต่ไม่ได้จบจากอาจารย์โต้งแน่นอน สอนแต่ซามูไรนะครับลายนั้น โอ้ยมีถังขยะตรงนี้ด้วยฮะ เฮ้ยเดินไปได้เรื่อยๆเลย โอ้กลับดีกว่าโอ้ไม่เอาไม่เอา
มาเร็วมาเร็ว
เดินไปแล้วมืด ครบยัง
แล้ว
โอเคเรียบร้อย เองไม่เก็บบันไดอะไอคิว
อะไรมันหนัก อุ้ย
เฮ้ยเกิดอะไรขึ้น
ผีหลอกวิญญาณหลอนกล้องอยู่
ใช่เหรอ
แต่มันไปแล้ว
มันคือตัวอะไรมันคือตัวอะไร
ตัวมันตัวอะไรไม่รู้ตัวอย่างใหญ่
เฮ้ยอย่าบอกนะว่า
รถมา
คุยกับรถอีกแล้วโอเคไป เราต้องทำงานอย่างนี้ไปเรื่อยๆไม่ได้ ฉันต้องการกล่องไม่ต้องพูดเยอะหรอกเดี๋ยวเอาให้ เอาไปเลย
เยอะมาแล้ว
ทำไมคำมันแปลกๆ I X P cheese
ผมมาแล้วฮัลโหล
it โอ้ยช้าไป <laughs> เขาเล่นกันไปครึ่งเกมแล้วเนี่ย
เมื่อกี้ผมไปสอบมา
อ๋อโอเคงั้นเดี๋ยวรอก่อน ทำคลิปอยู่
พรุ่งประมาณวันตั้งแต่วันที่ถึงวันพฤหัสอะช่วงประมาณบ่าย 3ถึงประมาณ 4 โมงอ่ะ ผมจะไม่อยู่เพราะผมต้องไปสอบ
อ๋อโอเคโอเคโอเค
วันพฤหัสอะ
เข้าใจแล้ว
ไป
พี่พีทำคลิปไหม
ทำอยู่ทำอยู่
คลิปอะไรพี่
ทำคลิปผี
โอ้ยผมอยากเล่นด้วยต้องทำไงครับพี่
เอ้ยเดี๋ยวเกมหน้าเกมหน้าตอนนี้กำลังเล่นกันอยู่เลยเล่นกับคิว
เล่นอยู่เหรอ
ใช่
แล้ว ไม่ได้เล่นเหรอ
ระวังวิ่งเรายาวหลอน
มีกันอยู่สองคนเนี่ย <coughs> รอแป๊บ
อะไรวะเนี่ย
ไว้ ลูกศิษย์ตาต้องคนเดียวก็พอแล้ว
การ ประสบการณ์ของ ช่างก่อสร้าง
เออเออเออ เป็นไงคิวเจออะไรบ้าง
เจอรถคันเดิมมาอีกแล้ว
ไม่ตรงนี้มันแปลกๆฮะรถคันเดิมไม่ได้เฮก มันทำไมเยอะแยะ ไปรับเลย
ไหนอ่ะ
ไก่โต้งทำไม หน้าไม่ใช่ไก่หน้ามันเป็นกระดูกอะ
แบบนี้
หน้าเป็นกระดูกของไก่โต้งอะ
ไม่
การต้องแพ้หน้าผม
โอ้โคตรแย่
แล้วก็ทำโพ
ผมเจอกุญแจพี่พี
ปะ
เจอกุญแจ
ก็ลงแค่เดียว
เดี๋ยวเดี๋ยวอาตมันปิดไมค์ก่อน
แต่ก็พอดี
อาตมันปิดไมค์ก่อนอาตมัน
เยอะเลย
พอแล้วนะมัน
ได้
ไม่เห็นมีอะไรเกี่ยวกับประตูสองอันนี้เลย
อะไรอ่ะ อะไรอ่ะ
เฮ้ยอะไรอ่ะ
ต้องไปเก็บกล้วย
โอ้โหย ทำความสะอาดขยะแล้วมันมาจากไหนวะเมื่อกี้เราก็แค่เดินไปรับของกล้วยมันมาจากไหนเยอะแยะเนี่ย ไม่ได้มีแค่กล้วยด้วยนะ
โอ้ยยิงขนมเลยละ
<laughs> มันกินใครมันมากินอะไรแถวนี้เนี่ย มันก็ไม่ได้มีอะไรนะตอนแรก
เฮ้ยกล้วย
โอเคเรียบร้อย
เร็วไปเร็ว ออก
คืนที่สาม ไม่มีอะไรเลยแต่คืนนี้แหละคืนนี้แหละต้องมีจากที่ประสบการณ์ที่เล่นมาหลายหลายแมปแล้ว
ไม่
It what Wait how driver box yesterday ในวันพรุ่งนี้ เมื่อวานนี้หรือเปล่า
คืออะไร
ยังไม่มีอะไรมาก เฮ้ยแล้วทำไมมีกล่องมาอยู่หน้าเราเนี่ยฮิวอ๋อนี่ไง วางไม่ต้องมี
ไหน
Open the box เปิดกล่อง
จะไปทางนาน
โอ้ยมีหนังสือ
โอ้ย
โอ้ย
หลอนการหลอน
โอ้ยอะไรวะเนี่ยตัวอะไรวะ It is Bedouin หน้ามันเหมือนกวาง
อ่านเร็วอ่าน
<laughs> Devil ปีศาจเหรออ่านไม่ทันอีกแล้วโอ้ my god มัวแต่
ปีศาจกว่าเขาเนี่ยอ่านได้อ่านได้
เดี๋ยวอ่าน คืออะไรวะ เฮ้ยไม่เห็นอะกระโดดขึ้นไม่ได้โอ้ my god Tem to mob เราอ่านไม่ชัดเลยครับไม่เป็นไร take the trash ขยะครับ
แล้วเหรอ
เอาขยะไปทิ้งที่ถังขยะโอ้ my god เราต้องเข้าป่าแล้วจังหวะนี้ ไม่ใช่มีแบบให้เราวิ่งนะโอ้ my god
มีแน่
โหแล้วทิ้งนานด้วยไง อุ้ยตกใจโอ้โหแก โอ้ยนั่นไงมีจริงด้วยโอ้ย โอ้ jump scare เฉย
พี่เข้าเร็วพี่พี
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าบิ้วอย่าบิ้ว <laughs> ไม่ชอบการบิ้วแบบนี้เลย <laughs> เมื่อกี้มองไม่ชัดเลยมองอะไรไม่เห็นเลย
มาอีกแล้ว
คุยกับ car driver โอ้ยเขาเกิดเรื่องอะไรกันอยู่ แล้วดูไอ้รถคันนี้มันดูหลอนๆยังไงไม่รู้ว่ะรถมันดูเก่าๆอะ
ไปคุยไป
คุยกับเอ้ยเอากล่องให้ฉันพีท โอเคเรียบร้อย <coughs> ดูเลย เฮ้ยเห็นอะไรแวบๆอ๋อรถ เฮ้ยเดี๋ยว
อะไร
อ๋อหิน
อะไรมี
แค่หินโง่ๆโอ้ยเขาให้ทำอะไรเนี่ย เขาให้ อะไรวะ fix the <laughs> อ่านอังกฤษไม่ออก <laughs> อ๋อเขาให้เปิดไอ้นี่โอเคเปิดละ แล้วจะมีอะไรมา เอ้า
ไหนสิ
คืนที่สี่ ผิดคาดว่ะรอบนี้
เฮ้ย
เฮ้ยอย่าเปิดประตูค้างไว้ดิคิว
อะไรอ่ะใครมาเขียนเลย
เฮ้ยอย่าหนี แกตายแกตายแกตาย อยู่ได้โอ้ my god
เฮ้ยมีพีอยู่กล้องสาม
เฮ้ย
หายไปแล้ว
เฮ้ยกล้องหนึ่งเฮ้ย มีมันถือไอ้ลูกตุ่มอะ ฮะยังไม่ให้เราไปเอาไปคุยกับรถอีกเหรอ <laughs> เวลาแบบนี้เนี่ยนะ
โดนกวาง โดนกวางขวิด
แล้วก็ไปเอากล่อง ไหนอยู่ไหน โอเค
ไหนอ่ะโอ้ทำไมก่อนสดเจอผีเลยพี่ผี
หรอ เว้ย แกตรง <coughs> ไปครับ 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 รีบทำงานให้เสร็จแล้วกลับบ้านกันดีกว่า Thank you รีบกลับดีกว่า อะไรอีกแล้ววะ
แม่งโคตรวิญญาณเลย โอ้ยโอ้ย
เฮ้ย อะไร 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 เกิดอะไรขึ้น กล้องยังไม่มีอะไร ออกข้างนอกดูหน่อยนะครับ
แล้วเหรอ
อะไรวะเนี่ย คุยกับรถอีกแล้ว <coughs> โอเค แล้วก็เตรียมเลย เตรียมไปเอาหาของเลย
มันปิดประตูให้
โอเค ปิดประตูอัดหน้าพี่ก็ไม่เอานะ
ไม่ทำหรอก
ทำแล้วไง <laughs>
ผมระดับลูกศิษย์อาจารย์ต้ม
เออ ทำแน่นอน Thank you
ทำนี้ได้ไงอ่ะ
เราเข้าประตูอีกด้านหนึ่งดู <laughs>
หัวใจเต้น โอ้ย พี่พี พี่พี
อะไร อะไร โอ้ย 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 เห็นไหมน่ะ โอ้ย เปิดประตูได้ไหมน่ะ โอ้ย โชคดีว่ะ <laughs> ดีนะปิดประตูไว้ ไม่น่าเล่นเยอะเลย เกือบแล้ว โอ้ย โอ้ย แล้วทำไมกล้องมันสั่นอย่างเงี้ย
แม่งโคตรวิญญาณหลอน ว่าเดี๋ยว
นี่เสียงอะไรไหม Gap the wood ไหนอะ ไม้อยู่ไหน อ๋อ นี่ไง อยู่ข้างหลังเรานี่หว่า
ไม่ปิดเหรอ
อย่าบอกนะว่าเราต้องปิดอีกแล้วน่ะ นั่นไง โอ้ อ้าว ปิดแล้ว
แค่ไม้เนี่ยนะมันถืออะไรมันถือกระบอง
เออ นั่นดิ มันถือเป็นลูกตุ้มเลยด้วย
เดี๋ยวก็แตก
ในคืนที่5แล้ว ใกล้เช้าแล้วดิ หรือว่านี่อาจเป็นอีกฉากจบหนึ่งที่เราผ่านก็ได้นะ อาจจะเป็นไปได้ ฉันเห็นอะไร ไอ้บางอย่าง ดูดิ
ก่อน
เออ เห็นแล้วบอกกันด้วย ออกข้างนอกได้ไหม ไม่ออกดีกว่า อุ้ย รถมาอีกแล้ว
นั่นแหละต้องออกแล้วแหละ
พี่คิดว่า เราอาจจะตายในคืนนี้แหละ แกอะไรอีกแล้ววะไม่ก็
ตาย
อะไรใครมาโตมา
จะตายแทน ตายแทนพี่พีเอง ไปเลยพี่
ไม่เราต้องตายกันทุกคน <laughs> ดูทรงแล้วไม่ทันแล้วเรา
พีที่เข้าประตูเลยผมใส่กล่องให้
โอเคไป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  ปิดประตูโอเคสวย ดูในกล้องอีกรอบ ยังไม่เห็นตัวไปแบบเต็มๆเลยอ่ะ เอ็งเห็นหน้าไหมยังคิว
เห็นแล้วจับสแกนเลย
อ๋อ เออว่ะใช่มันจำสแกร์เราหลายรอบเลย แต่ก็ไม่มันก็ไม่ได้แบบตกใจขนาดนั้น
โอ้ยรถมาแล้ว
รถอีกแล้วเหรอ
ออกเถอะ
อันนี้อาจจะแค่2คันเหมือนคืนที่แล้วนะ อันนี้อาจเป็นคันสุดท้าย คันสุดท้ายในชีวิตเราอะ <laughs>
โอ้ย
คุณรู้ว่าต้องทำอะไร ดูมันพูดดูมันพูดโอ้โห แตง ประตูปิดประตูเออ เฮ้ยเฮ้ยอะไรอะไรเสียงอะไร
ขึ้น
โอ้ ถ้าเรา ลองไม่ปิดประตูจะเป็นไงบ้าง ตายเลย โอ้คันสุดท้ายเถอะขอร้องละอันเนี้ย
โอ้ เอาพี่ขึ้นทง ผมไปเอาให้
โอเคโอเคโอเค
แล้วมันอยู่ไหนแล้วเนี่ย
อยู่นู่นอยู่นู่นทางซ้าย ตอนนี้รู้สึกว่า ไม่ค่อยลุ้นเท่าไหร่นะครับสำหรับแบบนี้ เพราะว่ามันต้องมาเดิน <laughs> เดินส่งของอยู่อย่างนี้แหละ เออ เฮ้ยอย่าปิดประตูอันหน้าพี่
โอ้ย
ยังไม่มีอะไรใช่ไหม
ยัง
อาจจะมีละคืนนี้แหละพี่ว่าหรือเราจะผ่านไปด้วยดีวะเพราะว่าเราไม่ได้ตายเพราะไอ้นั่นเราปิดประตูทันไง มาดูกันว่าเราจะผ่านไหม เอ้าทำไมเงียบอ่ะ
ไม่มีอะไรเกิดขึ้น
ไม่มีอะไรเลยเกิดอะไรขึ้น
กล้องก็ไม่มี
หรือว่ามาแน่เลยจัมสแกร์เนี่ยดูทรงอะ มีเสียงอะไรไหมคิว ไอ้นี่เสียงอะไรไหม
นี่ไงมาแล้ว
คุยความช่วยเหลือใน radio The radio ไม่ทำงาน อ้าว
โอ้ย
เอาแล้วไง
เอาไฟแหง
นี่มัน moment บ้าอะไรกันวะเนี่ยโคตรแย่เลย
มาเดี๋ยว อยากดูข้างหลังสิอันเบลเลอร์เลย
โอ้ยพี่กระตุกไปหนึ่ง โอ้โหแล้วต้องไปไกลขนาดนั้นเลยเหรออีคิวแป๊บนึงนะรอพี่แป๊บพี่กระตุกมาก เราต้องออกไปที่ Radio Tower หรือก็คือหอ Radio หอเสียงไปเลย ลุย <coughs> ได้วิ่งหนีกันแล้วงานเนี้ย ตามมาดิอ้าวตามมาอยู่นี่มา อ้าวไงต่อ
เดี๋ยวซ่อม
อ๋อนี่ไง
นี่ผมซ่อมอยู่
โอเคโอเคโอเค
ไม่มีเตรียมวิ่งเลย
ไปรีบกลับรีบกลับรีบกลับ ไปขอความช่วยเหลือในเรดิโออีกรอบนึง รอบนี้ใช้งานได้แล้วนะครับ อะไรทำไมมันเป็น ฮัลโหลฉันต้องการความช่วยเหลือ เราพูดโอ้ย เอาไม่ปิดประตูไม่ปิดประตูอ่ะ
ผีหลอกวิญญาณหลอน
อีคิวอ้าวทำไมมาอยู่เนี่ย
ต้องไปไหนอ่ะต้องไปไหนอ่ะ
Survival เอาชีวิตรอดและไปเอาชีวิตรอดแล้วขอความช่วยเหลือใช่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 ไปเร็วไปเร็ว เราต้องหนีผีเหรอ เฮ้ยด้านหลังคิวหนีดิหนีดิหนีมาหนีมาหนีมา
หนีต้องวิ่งหนี หนีอยู่หนีอยู่
ทางออกอยู่ไหนอะทางออกอยู่ไหน คิว
ไม่เกิด
อ้าวทำไมพี่เกิดใหม่วะ ให้เวลา50 วิด้วยจังหวะนี้ต้องวิ่งแล้วครับ
ไปเร็ว
โอ้ทำไมวิ่งเป็นระยะระยะโอ้โหทางออกอยู่ไหนเนี่ย เดี๋ยวดิโอ้มันวิ่งเร็วจังวะ เราต้องเอาชีวิตรอดให้ได้50 วิ อย่าตายดิพวกโบรว้า <laughs> ได้ยินว่า และนั่นก็เกิดขึ้น และนั่นมันเกิดอะไรขึ้นอ้าวอ่านไม่ทัน หมอ Confusion is common for your cat คุณปลอดภัยอ้าว
อ้าวจะปลอดภัย